หัดไข่เมา หัดจูงนะ
กราบสวัสดีเอ้ยไอสัตว์ไปก็ตกใจเบิด
โอ้โห
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง
ก็ตั้งเจ้าของตรงนี้
JGK จากัวฟาร์มพามาชมงัวงามครับผมโอ้โห มื้อนี้กะอืม จะครบหกเดือนแล้วนะครับ อีกอีกจักมือวะมื้อนี้วันที่ไหน
วันนี้ที่เท่าไหร่
แปดบ่
เออแปด
อีกสิบสองมือครับอีกสิบสองมือจะครบหกเดือนแล้วครับ ใกล้ได้เปิดราคาแล้วพี่น้องครับพี่น้องครับ
หัดตัวเขา
ลูกทีเคแลมโบห้าเจ็ดเก้านะครับ เม็ดสีแดงเข้มครับคุณนะครับ สวยนะครับเนี่ยครับเบิงเรียมโตเบิงลำโตครับ เมื่อกี้แม่มันส่งฮืดมาแล้วก็ยังจะแล่นเลยผมผมตกใจมัน
ครับแม่นผม
ใจหายเลยผมเนี่ยครับลูกทีเคแลมโบห้าเจ็ดเก้าครับ เบิ้งครับโอ้โห โอ้มันใหญ่ต่างตาขึ้นเลย
โอ้ย
นะครับ เดี๋ยววันที่สิบสองนี้นะครับวันที่สิบสองนี้ จะอ่าไปจดใบเพชร เอฟ หนึ่ง ให้เขานะครับไปจดใบเพชร เอฟ หนึ่ง ให้เขานะครับอยู่ที่เอ่ออะไรล่ะ งานประกวดงัวบุรีรัมย์นะครับงานประกวดงัวบุรีรัมย์นะครับ อ่าครับ เม็ดสีแดงเข้มมากครับแดงเข้มแดงแป๊ดเลยครับ มาเห็นเหียนไว้ได้ได้เมียมันนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
นะครับ มีอะไรบ้างไหม มึงโคนหางครับพูดนะครับโอ้โห
ไปแล้วปะ
เป็นเป็นเสียกนะ
เออเดี๋ยว เขาก็หัดจุง
นะครับ เสียดายถ้าหัดจูงเป็นเนี่ยผมไปประกวดงานบุรีรัมย์ได้ครับแต่ยังจูงมาเป็นเออยืนสวยๆลูกเช็คคอขึ้นแล้ว แล้วแล้ว
ลบจูงด้วยดินบ่
ดิ้นละ
ฮะ
ดิ้นเด้อแล้วต้องผูกโยง ยี่มีต้องผูกโยงไปทุกสาม มือละชั่วโมงสองชั่วโมงเลยผูกไปกับเท้าอ่ะ รับรองนิ่งกิ๊บอ่ะทีนี้
ฮะ
ผูกให้มันโยงเลยครับคือยังว่าประกวดครับฝึกประกวดอ่ะ ไปกับเท้าอ่ะ บนหน้าเบิ้งครับใบหูบดเข้มครับ หน้าตาสวยครับหน้าตากำลังมูยูครับ
มาเบิ่งดู
เออ
เออหัดหัดจุง
ขวด <laughs> ตาย เนี่ยครับถ้าเอาไปประกวดตายครับผม คนจูงตายครับ <laughs> ที่พาเรียนอ้อมสนามนะครับพี่น้อง มาเดินนะเดินมาตรงนี้
จูง จูงก็เปลี่ยนเรือ
บ่เป็นนี่มีต้องฝึกยงเออเออยืนสวยๆ
เออ
จูงว่าเป็นยืนสวยๆเองยืนสวยๆลูก นี่มีต้องเกาดากมันปะเกาดากมันได้ เออ เกาหลังมันจิกหลังมันนะ นะครับเบิ่งเทียบกับคนครับเออ เนี่ยครับเป็นงัวที่ smooth ลำโตมานะครับ เดี๋ยววันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้าหกเดือนเต็มนะครับ เดี๋ยวจะมา ไล่อีกเทีนึงครับอันนี้เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ มันพึ่ง มันอีกอีกสิบสองมือเขาจึงจะหกเดือนเต็มนะครับจึงจะพอยานมนะครับ
เฮ็ดคอกยานมเนี่ย
ยานมหกเดือนขึ้นนะครับพอยานมหกเดือนขึ้นนะครับ นะครับ เบิ้งแผ่นหลังโอ้โห พี่น้อง เบิ้งแผ่นหลังครับ
ขนตำแหน่งขนดีดีวะ
ผมต้องระวังนะครับ ระวังแม่มัน แม่มันให้มาก <laughs> เลี้ยงลูกดีครับงัวที่ให้ให้จังซี่ นะครับ เบิ้งลำโตเบิ้งสี่เหลี่ยมลำโตสมมูดนะครับ สวย smooth นะครับ อ่า อันนี้เป็นลูก ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้านะครับ อยู่ที่บ้านหนองแจงน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม อันนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับ เป็นลูกของ ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้า แม่ของเขาก็อยู่ด้านหลังนี่นะครับผม อ่า แม่ของเขาเป็นลูกกระทบนะครับ เป็นลูกกระทบบามันกับอินโดบราซิลนะครับ แต่เลือดอินโดบราซิลจะหลายกว่านะครับของแม่เขานะครับ อ่า ส่วนตัวลูกเขานี่นะครับชื่อว่าน้องมาช้านะครับ น้องมาช้านะครับนะ อ่า ไอ ซื้อซื้อในใบเพชรเขาก็จะเป็น JGK อ่า JGK มาช้า จากัวแล้วก็สามห้านะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มาลูกมา นะครับเบิ้งบันทายเขาครับ อันนี้แม่เขาได้ให้เบิ้งแม่เขาครับ เนี่ยครับแม่เขากินห้ำนะครับ ต้องกินห้ำ เดี๋ยวลูกรีดนมครับ ลูกรีดนมน้ำนมดีนะครับเบิ้งพวงนมครับ
โอ้ดึงนมไปดีลูกคนน่ะ
นะครับพวงนมดีนะครับเหมือนนะครับแม่มันนะ
เออเออเออมึงมึงมึงเห็นควักแล้วเนี่ย
<laughs> แม่ใหญ่เยี่ยมีจับแม่มันดูมันเบิ้งแม่หน่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องให้เจ้าของจับคอมันเชิดขึ้นนะครับเราจะหูว่าแม่มันใหญ่ ถอยเอามันถอยหลังไปอีกหน่อยนึง
ไปไปไปด้วย
ถอยหลังให้มันเดินหน้ากันเออ
เออ
นะครับแม่เขาใหญ่นะครับ เดินหน้ามาหน่อยนึงอ่ะพอ นะครับใหญ่นะครับเนี่ยครับแม่เขา ความสูงอยู่ประมาณร้อยหกสิบได้บ่ ได้อยู่
วางวางนี่แหละเนาะ
อ่าประมาณร้อยหกสิบขึ้นนะครับ แม่เขาวัดจากท้ายนะครับนะครับใหญ่นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งบั้นท้ายแม่เขา ถ้าเอาไปยืนมอง พื้นเสมอกันกับคนยืนนั้นทั้งสูงคักถ่วมหัวนะครับ อันนี้งัวมันยืนต่ำกว่าคนนะครับ นะครับ เบิ่งปูนะครับ เบิ่งหางลากพื้นนะครับ แกแซกจูงด้วยแกแซกจูงนี่ เรียกน้ำย่อยกัน โลมันไก่ยาดมเนาะ <laughs> อ่ะ
มื้อนี้บ่อิ่มยาเด้อมื้อนี้เพิ่นหิว
เออเออพุ่นเราซื้อนั่นละพื้นยังแบบนี้มีไปซื้อพุ่น เนี่ยครับ เอออ๋ออ่ะยืนยืนเฉยๆลูก ใหญ่นะครับ เป็นงัวที่เฟรมใหญ่มากเลยครับ ครับ เม็ดสีกับบ่อแดงเข้มนะครับบ่อแดงเข้มแต่แดงเนียนๆนะครับ แดงเนียนๆใหญ่ยาวนะครับ เลี้ยงลูกดีครับดีครับหวงนี่แบบหวงบักอย่างคักเลยครับ หวงแบบที่มันพร้อมซนเขาอ่ะ <laughs> สูงนะครับ เนี่ยครับ เห็นว่าครับถ้ายืนพื้นเสมอกับคนอ่ะ ไหนยังมียืนถ่ายด้วยเออยังมีสูงเท่าไหร่
โอ้ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยเจ็ดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่านี่ละ
เออเทียบกับคนนะครับ หัวเขาจะสูงร้อยหกสิบขึ้นนะครับใหญ่นะครับแม่เขา ถ้าเบิ่งดีๆอย่างใหญ่เลยนะครับแม่เขา อันนี้ก็ลูกเขานะครับเนี่ยครับ คนนะครับลูกเขาอะโอ้โหเป็นยังไงครับแม่พี่น้อง เด็ดป่ะครับ เด็ดขาดนะครับ ถ้าเป็นคำเจ้าของพ่อพันธุ์นะเขาบอกกันว่าเด็ดขาดมากครับตัวนี้ครับเด็ดขาดหมออิวนะครับหมออิว หมออิวนี่บอกให้ผมเอาไปประกวดก็ยังมีบอกเอาไปประกวดงานประกวดอยู่นะครับ เอาไปไม่ได้ดอกครับ
จุงว่าเป็นว่ะ
สนามแตกครับผม
บ่ได้ฝึกบ่ได้ฝึก
<laughs> อยากเอาไปอยู่ครับ แต่ถ้าเอาไปสนามแตกครับผม ว่ายังไม่ทันเป็นเสียกเลยครับ เลี้ยงแบบตามใจนะครับ ผู้ใดจะมาตามใจนะครับงามขนาดนี้แม่นบ่พุ่นนะครับเบิ่งแผงคอนะครับพี่น้อง เบิ่งแผงคอหนาตึ๊บเลยพุ่นนะครับพี่น้อง แม่เขาให้นะครับ ผมต้องระวังนิดนึงเสียขาดมาเรียนนี้ประทันเนี่ย เบิ่งคอเท้าครับ นี่ครับ คือจังหมออิวเพิ่นว่าแล้วครับ ลูกแลมโบ คอเท้าจิกดีครับคอเท้าแข็งแรงนะครับเนี่ยครับ เหลี่ยมโตล้ำโตเด็ดขาดครับผม เนี่ย หมออิวเพิ่นบอกไว้นะครับว่ายังก็บ่มีบุญบ่ได้ผสมเนาะ อืม บอกคำเพิ่นนะครับบ่ได้ล้อเลียนเด้อครับ <laughs> อันนี้พอตามคำเพิ่นนะครับ นะครับ เพิ่นเน้นเพิกอ่าผสมให้แก่เกษตรกรนะครับเพิ่นเน้นกับผสมให้แค่เกษตรกรที่บ่ไอ้ได้อีหยังก็แม่นฟาร์มนะครับเพิ่นบอกนะครับนะครับ
เป็นไหลากยา
เอ เออผสมให้รากงานนะครับเพิ่นนะครับโอ้ยหางมันจะปั่นแม่มันเบิ่งหางแม่มันลากพื้นพี่น้องเบิ่งหางแม่มันลากพื้นหางลูกมันก็เป็นพวงบักยาวแล้ว
โอ้หางมันหนาดีดีตัว
โอ้เบิ่งหางกำลังสิยาวคือแม่มันน่ะลากพื้นคือแม่มันนั่นนี่ ครับเม็ดสีเรื่องไม่เรื่องเม็ดสีบ่ต้องห่วงนะครับบ่มีกะแม้แต่จุดเดียวนะครับ บ่มีกะแม้แต่จุดเดียวเบิ่งหางแม่ลากพื้นครับพี่น้อง มึงจะเตะกูด้วย <laughs> ครับ นะครับ ลูกนี่หูบามันนะครับ หูบอหูบอคือแม่นะครับ หูบอคือแม่นะครับ หูเป็นบามันได้นะครับ
ผมไปพอคนแล้วเดี๋ยวแข้งขาไปพอเนื้อหนัง
อ่า ได้พอกับทุกอย่างเลยนะครับ
ไปทุกพอ
นะครับ ยืนเฉยๆลูกยืนเฉยๆแล้ว สีแดงเข้มนะครับ ได้จักปีหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่ได้แล้วครับ เนี่ยอย่าฝ่าถามราคานะครับ ยังบ่ทันถึงหกเดือนครับ อีกสิบสองมือครับ
ขายขายตัวขายตัวพี่มันไปแล้วว่ามันทรมานวะ
นะครับ
ตัวจี คนมือจับอ่ะ
JGK นะครับ เบอร์สามห้านะครับ JGK สามห้านะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยววันที่สิบสองนี้ผมไปจดทะเบียนกับสมาคมส่งเสริม วัว เอฟ หนึ่ง ให้เขานะครับ ให้ตัวน้องมาช้านะครับ น้องมาช้าก็จะมีใบพันประวัติแล้วนะครับ เก่ามันจะมีเออนั่นแหละ นะครับ คนนะครับ พี่น้อง แดงดีปันยังโอ้โห เชื่องนะครับเบิ้งลำตัวครับพี่น้องครับ ลำตัวเทียบกับคนนะครับ เป็นยังไงครับงามครับ เด็ดขาดครับ เด็ดขาด หมออิ๋วบ่มาทางนี้ไว้แต่หมออิ๋วมาให้เรามาไล่อีก
มาแล้วมาไล่อีกเดี๋ยว
ไล่ <laughs> สามสี่เตียก็ยังมือนั่นนะดิ
เออ
ครับเจ้าของไอ้พอพันเขามาเห็นเราเป็นกับมากครั้งนะไล่สดประสันนะครับ ครับอย่าฝ่าถามราคานะครับพี่น้อง ยายหมีเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้ใจแข็งนะครับเมียเพิ่นครับผม
ว้ายเฮงมักเนี่ย
<laughs> อยู่ที่เมียเพิ่นครับผมบอกเลยครับ
เลี้ยงขายเฮงมัก
ยายหมีอยากขายตั้งแต่เดือนหนึ่งพุ่นครับผมบอกเลยครับ อย่าฝ่าถามราคาเพราะผม
เดี๋ยวจะได้ไกลๆ
แต่บยานมนี่เมียเพิ่นบ่ยอมเปิดราคาเถอะครับผม เพราะว่าผมขายพีมันไปตอนนั้นเพิ่นใจจะขาดเลยครับมาจองไว้อะ <laughs> งามขึ้นทุกมือทุกมือ
เสื้ออยู่คนมือจับอีน้องมันฆ่ากัน
พุ่นนะครับเบิ่งโคนหางโอ้โคนหางมันใหญ่กว่าฝ่ามือผมเด้อ พุ่นนะครับพี่น้องยิ่งเดียวพี่พุ่นนะ ไม่ เบิ่งจิ้มดำโบดเข้มเลยครับมันไทยกับบานดีนะครับพุ่นนะครับ
โอ้นมมันยังดีว่ะ
ปูหางพุ่นนะครับพี่น้อง
นมยังงามเลยเนี่ย
เบิ่งปูหางโอ้พุ่นนะ
หัวนมออกยังงามเลยบุพี่
ใส่หัวนม
นั่นเลย หัวนมดีแท้
พุ่นนะครับพี่น้องโอ้โหหัวนมสีเต่าครับ
อืม
อันนี้ฉีดกระชับสวยเลยครับฉีดกระชับสวย หนังหนาเบิ่งครับเล็บแข้งเล็บขา ผู้ใด เอฟ ซี ตัวนี้นะครับ เนี่ยน้องมาช้านะครับ JGK สามสิบห้า นะครับ รอติดตามได้ครับผมไก่ยานมระดับพี่น้อง
หกเดือนก็ยาแล้ว
มีคนมาจีบทุกมือนะครับ มีคนมาจีบทุกมือ ถ้าแยกนมนี่เอาไปใช้เป็นกินอาหารนี่พึ่งกว่านี้อีกครับพี่น้องเอ้ยเมืองตะนอกมันปุ่นให้เมืองตะนอกเมืองตะนอก ตะนอกมันก็ตั้งดีนะได้พอเลยตัว
โอ้เดี๋ยวพอแข้งขาก็ได้พอ
โอ้นี่เนี่ยมันสอดมาที่สีใดเนี่ยมันเป็นพับๆอยู่นี่ใหญ่ขึ้นทั้งจะเป็นตะนอกงามเลย เนี่ยงัวตะนอกงามนี่เสียตะนอกตัวเมียตามอุดมทัศนคติของบามันตัวเมียเลย นะครับ นี่ กลับมาให้เบิ้งก่อนนะครับมาให้จั่วนำย่อยก่อนนะครับก่อนเขาจะยานมแล้วจึงจะมาเปิดราคาทีเดียวนะครับ เปิดนะครับแผ่นหลังโอ้โห เม็ดสีไม่ต้องเบาถึง แดงเข้มแป๊ดนะครับ
ว่าแต่ว่าสีนี่ไปพอเลยเนาะ
ไปพอคือพอมัน
เออ
บดเข้มครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเหมือนที่ช่อง JGK จากความฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้นะครับอันนี้กับแม่เขานะครับเนี่ยครับ แม่เขาลำโตดีนะครับน้ำนมดีมากนะครับ โมเมนต์ว่าแม่เขาบางงามนะครับแม่เขาแค่ติด กระทบอินดูนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับกับฝากกดไลค์กดติดตามเช่นด้วยนะครับเมื่อนี้ช่อง JGK จากความฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ